เฮ้ย เอ้า ออกตรงนี้นี่หว่า ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับผม PDF ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Geometry Dash นะ ผมจะมาเล่น Mishda ซึ่งผมเนี่ยจะมาเล่นเกม ก็เกม Geometry Dash ถูกแล้ว อันนี้เป็น Mishda อันนี้ผมเล่นแบบสดๆนะ ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรนะ ไม่ได้อัดใส่ปกคลิปอะไรอย่างนั้นนะ อันนี้อัดสดๆเลย นั่นแหละ ผมจะมา เขาเรียกว่าไงเดีย คลายเครียดนะ พอดีว่าที่ผมไม่ได้ทำคลิป ทำไมผมทำคลิปช้านี่ก็เพราะว่าแบบอ่านหนังสือ โดนแม่เรียกไปอ่านหนังสือ และโดนแม่ด่ากลางสตรีม ไม่รู้ว่ามีใครโดนบ้างไหม ก็ อุ้ย เหรียญด้านบนลืมเก็บ ชิบหายแล้ว เออ ไม่เป็นไรหรอก เออ เนาะ ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เปิดเสียงนะ ผมว่าไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะเพลงพี่เกมแม่งมีลิขสิทธิ์เว้ย โห ไอตัวด้านล่าง อันนี้อัดสดๆนะ ไม่ได้ใส่เสียงเพลงหาเลย <coughs> คือแบบขี้เกียจตัดต่อ ไม่รู้ว่า คนดูแบบเบื่อหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะเบื่อมั้ง ผมอัดในเวลาก็น้อยไป ไม่สิ ก็แบบว่า อัดสักนิดสักหน่อยอะ เอ๊ะ ก็เวลาไม่เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ ไม่ประมาณสัก 20 กว่านาที <sighs> อันนี้มาแบบฝึกอะไรสักอย่างเลยแหละ เล่นคลายเครียดอะเกมเนี้ย อู้ เหรียญอยู่ด้านล่างยังไม่ได้เก็บ อุ้ย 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 เครื่องบินบ้าเอ้ย เกือบตาย อื้อหือ เกมนี้แอบหัวร้อนหน่อย คือเล่นไม่ผ่านก็ต้องเล่นใหม่อีกอะ คิดดูดิ ก็บางทีก็ลายตา บางทีก็ตั้งตัวไม่ทัน เล่นผ่านละ โอเค เอา ชิบหาย กูออกโฆษณามาแน่เลย
หวนคืน
โฆษณาเมทัลสลัก หัว จะหลุดคำเลย โอ้โห อันนี้ จุ๊บ เอ้า โอ้ รีบไป รีบไป โทษที <laughs> เมื่อกี้แค่อ่อนหายนะ เมื่อกี้เกมมันบั๊กเฉยๆ แหม ใช้คำเดิมอีกแล้วเนาะ จะบอกสูตรที่ผมการเล่นเกม Geometry Dash ครั้งนี้นะ สูตรผมเนี่ย เรียนวิทยาศาสตร์มาเนาะ มีสารละลายอยู่ 100 ทุย อะไรวะ ลูกบาศก์เซนติเมตร มีน้ำตาลละลายอยู่ 5 กรัมนะ เป็นสูตรคณิตศาสตร์แล้วก็บวกสูตรฟิสิกส์ด้วยเนาะ A เท่ากับ BU ลบส่วน P อะ <laughs> ที่ผมเล่นมานี่ผมใช้สูตรฟิสิกส์หมดเลยนะ ใช้ทั้งวิชาที่ผมเรียนมาด้วย เป็นวิชาคณิตศาสตร์อะ เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาง่ายๆ เหมือนแม่งโม้แล้วก็อวดเก่งอะไรสักอย่างเนี่ย แนะนำไม่ควรจะไปทำอย่างนี้กันนะ นี่ผมแค่ทำเพื่อแบบความบันเทิง แสดงอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ โอ้โห ผ่านละด่าน 2 เนี่ย เปิดหน้าด้วยนะ Viking Arena อันนี้ปิดเน็ตเล่นนะ พอดีเกมมีโฆษณาเยอะไป อุ้ย แหลกๆ ว่ะ อุ้ย กุญแจด้านบนลืมเก็บอีก โอ้ อะไรเนี่ย ช่างมันดีไหมเนี่ย อุ้ย เกือบตายละ อันนี้ด่านที่ 3 นะ เงียบๆ หน่อย อุ้ย อีล้อเวรนี่ อันนี้มันเรียกว่าบอลหรือเวลวะ เวลแปลว่าล้อ บอลแปลว่าบอล ก็เรียกทั้งสองอย่างแหละ โอ๊ย ตายวะ โอ้ เล่นใหม่แก เอาใหม่ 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 เมื่อกี้รีบไปอะ กุญแจเวรนี่ ไม่บอกตั้งแต่แรกเลย เออ เนาะ กลัวตายอ่ะ กลัวแบบจะหาจุดอะไรที่เราแบบ ที่ผมแบบว่า จะควรแบบ เขาเรียกว่าไงอะ โชว์ออฟอะ ก็ไม่รู้อะ เสียงมือถือดังไหมเนี่ย แตกแตก เชี่ยเอ้ย โอ้โห เกือบตาย เอ้ย ทุย เกือบแพ้ บางคนก็เรียกแพ้ บางคนก็เรียกตาย อุ้ย เวรนี่ ชิป อุ้ย เหรียญเวรนี่ อยู่ด้านล่างไม่บอกเลย เก็บเหรียญ เก็บเหรียญแล้วนี่หว่า ก็อยากจะไอเนี่ย เก็บโชว์เลย โอ้ ยังมีอีก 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 อู้ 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 บ้าเอ้ย อู้ นั่นแหละ นั่นแหละ ชิง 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 อุ้ย เชื่อ หนีไปไง ลืมเก็บสองเหรียญอีก มาหำเลย